หลังจากช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาผักก็เริ่มเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เหลือไม่มากค่ะ ก็จะมีแต่ในส่วนที่ปลูกใส่กระถางนะคะ วันนี้ต้อยก็จะมาทำการเคลียร์บริเวณแปลงปลูกนะคะ แต่ก่อนตรงนี้ก็มีต้นเคลเนาะ มีต้นเคลแล้วก็มี อ่า ต้นหอมแบ่งที่ปลูกในกระถางยางรถนะคะ ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็เลยมาทำการรื้อ กระถางยางรถไปเก็บไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะเคลียร์แปลงแล้วก็ จะย้ายส่วนที่เป็นผักกระถาง เอามาไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ส่วนต้นเคลตรงนี้ก็ได้ย้ายไปเปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนใช้กระถางขนาด สิบสอง นิ้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น สิบห้า นิ้วแล้วค่ะ เมื่อวานหลังจากที่ย้ายเราดึงรากเขาขึ้นมาก็มีรากขาดนะคะ เขาก็เลยดูสลดนิดนึง ก็เลยเอาไปเก็บไว้ในร่มก่อนว่าเอาไว้ให้เขาฟื้นตัว สัก สองสาม วันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมารับแสงเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้อากาศแบบตอนเช้าๆหรือตอนกลางคืนนี้จะเย็นมากนะคะ แต่ว่าพอช่วงกลางวันก็จะแบบร้อนมากๆร้อนแบบ ร้อนแล้วก็อากาศแห้งๆนะคะ ผักบางทีก็ดูสลดก็เลยกางสแลนให้เขานะคะ พรางแสง สแลนต้อยก็จะใช้สแลนเป็นสีดำนะคะ พี่ๆ เพราะว่าสีดำ มันแบบว่าแสงที่ส่องลงมาเขาก็จะเป็นแสงสีขาวเนาะ เพราะฉะนั้นผักก็จะไม่มีปัญหาเรื่องยืดหาแสงนะคะ ต้นเขาก็จะไม่ยืดยาวมาก ก็ถือว่าเป็นยังเป็น แสงที่แบบว่าค่อนข้างเป็นธรรมชาติ เพียงแต่ว่าลดการลดความร้อนลงมานิดนึงนะคะ ความบางหรือหนาของสแลนก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อากาศบ้านเราช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนนี่ก็จะถือว่าร้อนมากๆนะคะ ต้องกลางต้องพรางแสงให้เขาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้นกล้าผักกาดดอกผักกะหล่ำแล้วก็ เอ่อบรอกโคลีนะคะ อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เป็น ต้นกล้ารอบสุดท้ายที่เพาะไว้นะคะ เหลือไว้ไม่กี่ต้นหรอกค่ะ ประมาณสิบกว่าต้น อย่างละห้าหกต้นนะคะ ก็เอามาลงกระถางไว้ คิดว่าหวังว่าเขาคงจะห่อก่อนที่ อากาศจะร้อนมากๆกว่านี้นะคะ ทุกคน บริเวณแปลงผักหรือว่าสวนผักของเรานะคะ พยายามอย่าให้มีวัชพืชค่ะทุกคน เพราะว่า ยิ่งสวนผักเราสะอาดนะคะ พวก หนอนพวกแมลงอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยจะมาอาศัยอยู่หรอกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้อยก็จะพยายามแบบว่าไม่ให้มีวัชพืชไม่ให้ รกนะคะ ดูเถอะกว่าจะทำเสร็จแต่ละอย่างนะคะ การ เอ่อพรวนดินการปรับปรุงพื้นที่ปลูกทำแปลงทำอะไรโอ้โห ใช้เวลาเป็นวันๆนะคะ เพราะว่าทำคนเดียวเนาะ ถ้าถามว่าปวดหลังปวดเอวไหม ก็ ตอบได้เลยนะคะว่า ผ่านจุดนั้นมานานแล้วค่ะ จนตอนนี้ไม่รู้สึกแบบว่า ทำแล้วแบบเออรู้สึกเหนื่อยรู้สึก โน่นนี่นั่นนะคะ รู้สึกแต่ว่าทำแล้วมีความสุขแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเหนื่อยเราก็แค่หยุดพัก พอหายเหนื่อยเราก็มาทำใหม่ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวต้อยก็เป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะ ตอนกลางวันพอลูกๆไปโรงเรียนแม่ต้อยก็กลับมาบ้านก็ทำสวนค่ะ พื้นที่ทำสวนก็ใช่ว่าจะใหญ่โตเลยนะคะ มีแค่รอบๆบ้าน ส่วนหน้าหนาวแบบนี้ก็จะมีเฉพาะหน้าบ้านที่ว่ามีแสงแดดนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านก็จะเป็นแบบไม่มีแสงแดดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแดดอีกทีก็ประมาณปลายเดือนกุมภา ถึง ช่วง ปลายฝนนะคะ ช่วงออกพรรษาก็จะเริ่มไม่มีแดดละ ช่วงนี้ก็ จะมีพื้นที่ปลูกลดลงไปอีกนะคะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าที่ทำอยู่ที่ก็เห็นเป็นพื้นดินทำไมไม่ ปลูกลงพื้นดินอะไรแบบนี้นะคะแต่จะบอกเลยว่าข้างล่างเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นพื้นดินแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เราลาดปูนนะคะ แล้วพอเป็นพื้นปูนปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาดินมาใส่เขาก็จะมีแบบว่าความร้อนจากพื้นปูนเนาะ แล้วก็ขึ้นมาที่กระถางผักทำให้ผักเรา เหี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ต้อยก็เลยเอาดินมาใส่สักประมาณ ยี่สิบ เซน สามสิบ เซนเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่ว่าลดความร้อนลงได้บ้างในช่วงที่เราปลูกหน้าร้อนนะคะ ยิ่งหน้าฝนนี้ก็คือ ปลูกแทบจะไม่ได้เลย เพราะว่าน้ำเขาไม่มีที่ไปเนาะ เขาก็ซึมลงพื้น พอพื้นระบายออกไม่ได้ เขาก็จะเป็นดินที่แบบแน่นแล้วก็แฉะนะคะ กะปลูกผักก็ไม่สามารถเติบโตได้ ก็เลยทำวิธีนี้นะคะ อันนี้ต้อยจะจัดเป็นแถวของผัก ชนิดเดียวกันก็เรียงเป็นแถวเดียวกันนะคะ แต่ในนี้มีในกระถางนี้มีแค่กะหล่ำปลีกะหล่ำดอกแล้วก็บรอกโคลีนะคะ มีอย่างละ สี่ห้ากระถางที่มีเยอะหน่อยก็จะมีกะหล่ำปลีมีแปดกระถางนะคะ เอ่อรอบนี้ที่เราจัดกระถางก็จะเป็นรอบสุดท้าย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าต้นเขาโตขึ้นแล้วรากเขาหยั่งลงไปที่พื้นดินนะคะ เราก็จะไม่สามารถย้ายได้เนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดย้ายปุ๊บเขาก็จะมีอาการดึงขึ้นมาก็รากเขาก็จะมีขาดนะคะ เดี๋ยวพอทำตรงนี้เสร็จต้อยก็จะไปขนดิน ที่เราหมักไว้นะคะ เอามาใส่ท่อปูนแล้วก็มีกระถางยางรถสี่ห้ากระถางที่ยังไม่ได้เติมดินเนาะ ก็แบบนี้ละค่ะ คนชอบปลูกผัก คนชอบทำสวนเนาะ ก็จะมีอะไรทำเรื่อยๆ วันๆก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง หรือว่าว่างก็ต้องหาอะไรทำ เพราะว่าเป็นความชอบนะคะ แล้วก็ทำแล้วก็มีความสุข ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ